ไม่ได้เจอกันมานานมาก อาการก็เลยออกมาแบบนี้ครับ พี่ปอยของหนูมาแล้วแหละครับพี่แอด พี่แอดจะไปไหนก็ได้นะ ไม่ต้องมาเฝ้ามาคุยกับหนูหรอกนะ หนูเนี่ยไม่ว่างที่จะคุยกับพี่แอดหรอกครับ โอ้โห คุณตุลา คุณจะเอาแบบนี้เลยเหรอครับ ใช่ครับ หนูไม่ว่างอะหนูจะไปอ้อนพี่ปอยของหนูแล้วอะครับ เชิญตามสะดวกเลยครับ คุณตุลาชิ
ไหนโอ้ อ้อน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  อ้อนอ้อนไหน พี่ปอยมาหาน้องโอ้ดูทำตาดูทำตาดูทำตาดูดูนี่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  นี่นี่จะมานั่งตัก น้องจะมานั่งตักแล้วดูดิตุลาซนใหญ่เลย ตุลาซนใหญ่เลยครับดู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  ดูดูดูให้แม่ดู พี่ปอยมาหาครับมาหาน้องครับวันเสาร์ มาหาน้องดูน้องน้องซนแล้วค่ะ
มันจะขี่หนูแล้วนะปีนหนูแล้ว
จะขี่แล้ว
ตุลาจะขี่หนูแล้วนะ
ตุลาซนแล้วค่ะ วันนี้น้องดีใจมากเลยเนี่ยน้องยิ้มไม่หยุดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ดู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 หน้าดูหน้า ดูหน้าดูหน้าเด็กซนพบเด็กซนอีกแล้ว พบเด็กซนหนึ่ง ดูขาดูขานี่ นี่ พบเด็กอ้อนหนึ่ง
สวยมากอะ
ดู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 เด็กจะอ้อนเด็กจะอ้อน
น่าน่ารักมากเลยถ่ายรูปดูสิอ้อนพี่ปอยแบบไหน
ไหนดูชิ ไหนดูชิอ้อนยังไงโอ้
เด็ก
อ้อนแบบนี้อ้อนแบบนี้โอ้อ้อนแบบนี้
โอ้ยพอดีเลยอะสวยมากเลยอะ
โชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลย เด็กโชว์
เด็กโชว์นะ มันขี้อ้อนพี่ปอยนี่หว่า
ดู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 ทำหน้าดูทำหน้า
ขี้อ้อนพี่ปอยนี่หว่าเด็กมันอยู่เป็นนะเนี่ยมาอ้อนพี่ปอยโอ้พี่ปอยมาหาผมทุกวันนะคะโอ้ยก็จดมาเองแล้ว
ซนได้แล้วครับแม่แม่ ตุลามีความสุขวันนี้ เช็ดตัวให้เลยเป็นด่างๆเป็นช้างด่างไปเลยนะ <laughs> โอ้โหเด็กยิ้มใหญ่เลย พี่เตยดูดิน้องยิ้มใหญ่เลยเห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมีมียกขาด้วยเห็นไหมเนี่ยมียกขาด้วยน่ะ
จ๋าไหน ไหนดูสิพ่อดูสิ ไหนพ่อดูหน่อยสิน้องยิ้มเหรอว้ายโอ้ยทำท่าอะไรอะลูก โอ้ยจะทำท่าอะไรครับ โอ้จะมีความสุขเหร โอ้ยทำสุกเหรอ แหมทำท่าอะไรอ่ะหนู แหม สงสัยขาหายดีแล้วมั้งเนี่ย แอะแอะรู้เลยอ่ะรู้เลยนะรู้เลยนะไอเด็กขี้ขโมยเหรอเด็กขี้ขโมยเหรอเด็กขี้ขโมยเหรอ
อ้าวอ้าว
เอาไปเอานี่ไป เอานี่ไปเล่นไปโอ้ปิดตาเด็กเลยเด็กว่าเด็กหาไม่เจอว่าเด็กหาไม่เจอ
หน้าที่นี้เนี่ยมีอะไรมาอวด
อ้าว เด็กเฟี้ยงแล้ว
เอามาอวดให้เต็มที่เลยนะครับ ตุลาของดีในตัวหนูเนี่ยเพียบเลยนะ
ไปทำอะไรอ่ะ
พี่ปอยครับดูเอาไว้เถอะครับ
ไปทำอะไรเนี่ย
นี่มันสิทธิ์พี่ปอยเลยนะเนี่ย
อ้าวโห จะฟาดหัวแล้วนะ ก็เปลี่ยนนี่ก่อน
ป่วยรอบนี้ชีวิตเหมือนถูกหวย มากันเกือบหมดทุกคนเลยครับ ตุลาเขาเนี่ยแสดงออกชัดเจนเหลือเกิน ว่าแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีช่องว่างสำหรับภาคเลยครับ ขอบอก ก็พี่เตยกับพี่ปอยเนี่ยเขาพูดไม่หยุดเลยครับ พี่แอด พี่แอดขี้เกียจทำบทภาคก็บอกแม่แม่ไปเถอะ ตุลาครับ หนูไล่พี่ไปแล้วนะ หนูไม่ต้องมายุ่งกับพี่เลย ทำเป็นเด็กขี้แย เดี๋ยวหนูไปหาพี่ปอยต่อดีกว่า
ไหน น้องไม่เล่นผ้าเหรอ ฮะ เก่งจังเลย ชูชู เดี๋ยวชูชู ชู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 โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่มันโชว์จากน้องตุลาชัดๆใช่ไหมใช่ไหมเออโชว์จากน้องตุลา ว้า เอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกครับเอาอีกครับ <laughs>
เล่นอยู่ไหมหนู
เล่นเนี่ยเล่นเล่นใหญ่เลย
รอเล่นใหญ่เลยเหรอ่
ใช
โอ้ยอารมณ์ดีอ่ะ
ช่วง ตุลาออนโชว์
พ่อเตยกับแม่ปอยอยู่ด้วยกันอารมณ์ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ ตุลา on stage เออ
ถ่ายรูปนิ่งไว้บ้างนะเราไม่ได้เป็นภาพ โอ้โหไม่ทำยังไง อารมณ์ดีร่าเริงขนาดนี้
นี่ไงอารมณ์ดีจะตาย
อารมณ์ดีร่าเริงขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วครับ
นี่เป็นไงล่ะโอ้
น้องมีความสุขเหรอคะ
อ้าว <laughs> น้องเฟี้ยงผ้ามาแล้ว <laughs> อ่ะหนูอ่ะหนูแล้ว
อาจจะชวนพี่ปอยเล่นด้วยก็ได้นะ
โอ้ โอ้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 ย
ผมมากินหญ้านะ
อะละละเร็ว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 มีเสียงด้วยนะเตย ทำเสียงด้วยนะแก๊กกักแก๊กกักอยู่ในคอเนี่ย
เออเขาคุยไงเดี๋ยวนี้เขาคุยเก่งนะ พี่ปอยเขาคุยเก่งนะคะพี่ปอยเดี๋ยวนี้ พี่ปอยไม่รู้หรอคะ
เอาผ้าไปปิดหูเฉยเลย <laughs> ดึงลงมาสิน้องดึงลงมาเออ นี่เป็นไงล่ะตุลาออนโชว์ มีความสุขจังเลยยิ้มกว้างเนี่ย
พี่ปอยครับ พี่ปอยครับ หนูก็เพิ่งรู้แหละครับว่าหน้าตาของความสุขอ่ะมันเป็นแบบนี้อะครับ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
เดินหนีพี่ปอยครับพี่ปอยเช็ดตัวโอ้โหพี่ปอยแทบจะวิ่งระวังไม่ใช่นี่นะ
ขออีกที
ขออีกทีนะ
ขออีกทีลูกขออีกที
เดี๋ยวพี่ปอยบอกขออีกทีนะ
ขออีกนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียว
จะเสร็จแล้วครับเร็วได้ตัวหอมๆไงลูกพี่ปอยเช็ดตัวน่ะ เช็ดเสร็จเดี๋ยวประคบเย็นเลยนะ
เนี่ยหอมแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย ช้างไม่หอมนะคนไม่เข้าใกล้นะ เนี่ยเห็นไหม
ว่าดูดูดูขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือดูดูเด็กดูเด็ก
เช็ดปุ๊บหล่อปั๊บเลยเนี่ยเห็นไหม
ขอความช่วยเหลือ โอ้ย
เช็ดหน้าเช็ดตา
โอ้ยเด็กนี่มันดูดิดูดิดูดิมันเดินหนีนะมันไม่อยากให้พี่ปอยเช็ดนะ
พอแล้วเนาะ หน่อยหน่อยพอ
หนูน้องจะไปแล้วนะนะ
น่ะ น่ะ
อย่า หนู
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ เนียนเลยนะขโมยเหรอ ขโมยน้ำเหรอ วะอันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่นนั่นช้างขี้ขโมยเช็ดก้นอีกหน่อยเช็ดก้นอีกหน่อยเออ
เช็ดคอ เช็ดคอ
หนีละครับโอ้ย โอ้ยดูดูดูผมเช็ดตัวแล้วหนีใหญ่เลยครับ ได้เนื้อตัวหอมๆไงลูก โอเคจะเสร็จแล้ว หอมฟุ้งเลยใครจุ๊บก็หอม
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ใครจุ๊บก็หอมหรือเปล่าเนี่ยดูสิ
ช้างหัวขาวเนี่ยช้างหัวขาว
เออน่ะดูสิดูสิ เช็ดเสร็จเดี๋ยวมาครบเย็นมั่งเลยนะครับ
พอแล้วเนาะ
จ้ะ
พอแล้ว
พอแล้วขอบคุณครับพี่ปอยยังพี่ปอยเช็ดตัวขอบคุณครับยัง
ดูทำหน้าดิ ดูทำหน้า
หันหน้าหันตาดิ เดี๋ยว หน้าหันตา
ทำหน้าทำตา
ชอบแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วชอบแล้วล่ะ
มันมันไปแบบถูตัวให้เขาไง
ผมจะบอกแม่แม่พี่ๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปอยจะมารับเตยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้นะครับเพราะฉะนั้นปอยจะมาได้ไม่นานมากนะครับแต่ว่างานนี้พี่สอนพ่อของตุลาเนี่ยจะมาสลับตำแหน่งแทนเลยนะครับน้องจะได้มีเพื่อนคุยน้องคงไม่นอนเหงานะครับหลายๆอย่างในช่วงนี้เนี่ยพี่ๆก็ต้องปรับตัววางแผนใหม่กันหมดครับเพื่อความสุขของตุลาครับ แม่แม่พี่ๆสามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับเพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีงานอนุรักษ์เนี่ยรอไม่ได้ครับหลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จั่นกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
ตุลาทำอะไรคะ
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขายแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลขหนึ่งสามหกสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลาครับ ลา
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เดินเล่นเนาะลูกเนาะ ไหนลูก
เดินไปหาป้าจอยแล้ว
อยากเดินละมั้งเอาไปจกอะไรเนี่ย
ปาจอยเนี่ยตั้งแต่ตุลาไม่สามารถเดินไปตั้งด่านลอยได้ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นป้าเนี่ยต้องแวะมาหาตุลาทุกวันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็คิดถึงกันครับ
อยากเดินมั่งลูก เดินเล่นเนาะ
ป้ามาเยี่ยมน้อง
ว่าไงครับ ล่า ล่าครับ
ใช่ค่ะ
ปิดคลิปนี้ด้วยความฟินของตุลาที่ได้อยู่กับพี่ปอยเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ยมาแล้ว
ดูดิดูดิอ้อนพี่ปอยใหญ่เลยป้าจ่อยมาหาน้องนะ
ป้ามาอีกรอบแล้ว
ป้ามาอีกแล้ว
ป้ามาหาน้องนะป้ามาหาน้อง
อ้อนพี่ปอยใหญ่เลยครับ ป้าป้าอยากให้น้องไปหาพี่สกอตแล้วนะ เออน่ะไปคุยกับพี่สกอตแล้วป้าตุลา
แต่ก็ลืมชื่อน้องแล้วมั้ง ลืมชื่อน้องแล้วมั้งเนี่ย
สกอตพูดต่อยหอยเลยนะพี่ถ้าเจอมาตอนพูดต่อยหอยเลยนะ กัดไว้อย่างเดียว เห็นนะพี่สกอตออกขวานเข้าไปปัดมันเข้าไป น้องบอกพี่สกอตเรียกตุลาตุลาตุลา ตุลามาแล้วครับต้องบอกให้ป้าเรียกพี่ เออจะเดินเล่นแล้วนะ รักขึ้นเก่งไหมคะ เก่งจะตายใช่กินนมไปแล้ว
ง่วงแล้วมั้งเนี่ยง่วง
อ้อนใหญ่เลยอารมณ์ดีเล่นใหญ่เลยแต่ตอนนี้เริ่มจะห้อยแล้วนะแต่ละห้อยแล้วนะ
กินนมไปไงตะกี้กินนมไปแล้วก็ให้เล่นผ้าขนหนูพักหนึ่ง โยนขึ้นหัวโยนขึ้นหัวอยู่นั่นเนี่ย
เดินขึ้นหัวล่ะ อารมณ์ดีแล้วนะ
ซนแล้วเนี่ยบอกป้าน้องซนแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
แหม
นั่นแต่ ดูดูฟังฟังป้าพูดอะไรนะว่าฟังอ่ะฟัง
ฟังนะฟังที่ป้าพูดอยู่เนี่ย ใครมาพูดใครมาหาหนู
รู้นะ รู้นะใครมาหาหนู
ใครมาหาหนูใครมาหาหนูครับ
ดิใครมาหาหนู
ใครมา
ใครมาดูดิ
ใครมาหาหนู
ใครมาหาหนูนะ
ป้าเขายืนอยู่นะเห็นไหม อืมมันอยู่เป็นเนี่ย ไอเด็กคนนี้มันอยู่เป็น
แม่ได้เก่งๆนะได้เก่งๆนะครับ
ป้ามาให้กำลังใจน้องน่ะเห็นไหม
เดินเก่งๆนะครับป้าบอกเดินเก่งๆนะครับ
เขี้ยวอะ
นะป้าบอกจะได้เดิน ได้เดินเล่นรอบสนามเลยนะเห็นไหมป้าบอกอ่ะ
ป้าบอก ต้นหางนกยูงออกดอกเต็มพื้นเลยอยากให้น้องตุลาไปดู ใช่ค่ะ
ดูดิดูดิ ดูดิเขาฟังเขาฟังเคิร์ฟแล้วเพื่อนจะนอนแล้วจะหลับแล้ว
เคิมละเคิมละเคิม
ง่วงแล้วครับ นอนจ้ะดูดิดูดิไปแล้วไปแล้วป้าไปแล้วน้องง่วงนอนป้าไปแล้ว
ป้าไปแล้ว
ได้แล้วเลยนอนเลย
ป้าไปดูนกแล้ว
นอนเลยเร็วเร็วนอนเลย ว้า
ง่วงแล้วมั้งเนี่ย
อะไรอะอะไรอะ
เล่นเล่นเล่นเห็นไหมเห็นไหมเบียดอยู่เนี่ยเบียดอยู่เนี่ย
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ